สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาอัปเดตอาการของน้องมีนนะคะ น้องมีนเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หลายๆท่านน่าจะได้ชมกันไปแล้วนะคะ คลิปของน้องมีนออกอากาศไปวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชื่อคลิปว่าความรักของแม่จะดูแลลูกเองนะคะ น้องมีนเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่มาที่ไปของคลิปนี้เนี่ยเกิดจากว่าเออวันที่ on air คลิปของคุณส้มเนี่ยนะคะ น้องมีนเนี่ยได้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เขียนมาไว้ว่าพี่พิมพ์พาพี่ส้มไปหาหมอที่ไหนครับ ผมก็อุบัติเหตุเดินไม่ได้สอบถามครับ ตอนนี้เป็นมาหกปีแล้ว มีแต่แม่คอยช่วย ทางทีมงานก็เลยลงเข้าไปสำรวจนะคะ น้องมีน พบว่านะคะ น้องมีนนะคะ ชื่อจริงนายพานุวัฒน์แก้วกล้า อายุ สามสิบ ปีนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถขยับร่างกายเองได้ ต้องมีผู้ช่วยตลอด ซึ่งอยู่กับคุณแม่ น้องเห็นพิมพ์ครั้งแรก ทุกคนเชื่อไหมว่า น้องน้ำตาไหล พิมพ์ถามน้องว่าน้องเขียนเองหรือเปล่า น้องบอกว่าน้องพิมพ์เอง คือนิ้วมือขยับได้ วันที่ได้เข้าไปหาก็ไปสอบถามนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณมีนแล้วก็คุณแม่ได้เล่าให้ฟังว่า มีนเนี่ยทำงานเองตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าแล้ว ขับรถไปทำงานตอนกลางคืนเป็นผู้ช่วยกุ๊ก ผลปรากฏว่าขับมอเตอร์ไซค์เข้าซอยบ้านจะถึงบ้านอยู่แล้วค่ะ ลื่นล้ม หัวกระแทกกับพื้น จึงทำให้เกิดสมองช้ำ เลือดคลั่งในสมอง ไม่สามารถสั่งงานได้ ตั้งแต่นั้นมา ก็เดินไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นอนติดเตียง วันแรกที่มีนป่วยจนถึงวันนี้เป็นเวลา หก ปีเต็ม มีนกับแม่สู้กันมาตลอด แม่คิดอุปกรณ์ขึ้นมาเอง พยายามจะทำอุปกรณ์ให้มีนขยับตัวแขนขา ด้วยน้ำพักน้ำแรงของแม่เอง แล้วก็ฝึกลูกชายในทุกๆวัน รวมถึงตัวเองต้องทำข้าวต้มมัดไปขายด้วย พิมพ์เห็นแล้วพิมพ์ก็รู้สึกว่าแม่ลูกคู่นี้น่าช่วย พิมพ์ถามน้องว่าอยากเดินได้ใช่ไหม จะได้กลับมาช่วยแม่หาเงินได้ ผลปรากฏว่าน้องอยากจะรักษาหาย เราก็ไม่รอช้า พิมพ์ให้ทีมงานติดต่อทีมรักษานะคะ ทีมงานนักกายภาพได้เข้ามาประเมินอาการน้องมีนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าน้องมีนต้องรักษา หนึ่ง คอร์ส สิบหก ครั้ง ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาท โดยใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า สองหมื่นเจ็ดพัน รวมเป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หลังจากที่ทีมกายภาพเข้าไปให้การรักษาในช่วงของเดือนแรกนะคะ ผลปรากฏว่าน้องสามารถพยุงตัวเองลุกขึ้นจากเตียงมานั่งได้ เดือนที่สอง น้องสามารถทิ้งน้ำหนักลงส้นได้แล้วลุกขึ้นยืนเองได้ หลังจากนั้นอาการดีขึ้นตามลำดับ น้องมีนเดินด้วย walker เองได้ โดยมีคุณแม่และทีมงานอยู่เคียงข้าง ปัจจุบันเวลาผ่านมา สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า อัปเดตล่าสุดน้องมีนลุกขึ้นเดินเองได้ ห้าถึงหก ก้าวแล้วค่ะ
เก้าลูกเก้าเก้าเก้า
ทั้งล้มลุกคลุกคลานกัน แต่น้องก็ลุกขึ้นมาแล้วขอเดินใหม่
หนึ่งสองสาม
ลงนิ่มๆเมื่อกี้
อืม ง่ายมาก
เขายังเกร็งๆมา
สุดยอด
มา
หนึ่งอ่า
มา
สองไป
มาอีก
ก้าวที่สามไป
มา มา
สี่
มา
ห้า
มา
การรักษาเกิดขึ้นได้จากใจที่อยากหาย บวกกับแรงใจของน้องมีนเอง และคุณแม่ที่เป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างน้องมีนตลอด ซึ่งเงินที่พิมรี่จ่ายไป ไม่สำคัญเท่าความตั้งใจและก็ความร่วมมือ
ความรู้สึกตอนนี้ก็คือแม่ดีใจ ดีใจมากๆนะคะ ทั้งทีมงานของพี่พิมพ์ ทั้งพี่พิมพ์ ทั้งหมอ คือทุกอย่างมันมันมันช่วยให้ชีวิตสองคนแม่ลูกเนี่ย ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น
ขอบคุณครับ
วันนี้พิมพ์อัปเดต เรื่องน้องมีนให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ร่วมส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกคนเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
สู้ๆ
สู้ๆ